สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าในวันที่อากาศดีนะคะ จากสวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มจ้า วันนี้พี่ปุ๋มจะมาโชว์ดอกว่านมหาบัวนะคะ ซึ่งบานแล้วสวยมาก เนี่ยค่ะ ให้ดูก่อน ให้ชมก่อน ให้ชมก่อน นี่นะคะ บานแล้ว ต้นนี้มีประมาณ6ช่อนะคะ ทีนี้ว่านมหาบัวเนี่ยพี่ปุ๋มจะบอกว่าเป็นว่านมงคลนะคะ ซึ่งลักษณะของว่านมหาบัวเนี่ยเขาจะเป็นไม้มงคล เป็นไม้ลักษณะการล้มลุก ส่วนหัวของเขาอะนะคะ อันนี้มองไม่เห็นหรอกเนาะ ก็จะคล้ายๆกับหัวหอม ใบของเขาเนี่ยจะยาวรีนะคะ เป็นลักษณะใบยาวรี สูงเกือบประมาณ 70 เซนเลยนะคะ ดอกเนี่ย ช่อดอกเนี่ย ก็จะแทงขึ้นมาลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือโตละ เดี๋ยวจะรอบานนะคะ พี่ปุ๋มให้ดูอีกช่อหนึ่ง ช่อดอกเนี่ยก็จะแทงขึ้นมา นี่นะคะ นี่อันนี้รอที่จะบานต่อไป ส่วนนี้บานแล้ว แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ช่อดอกจะมีอยู่ในช่อเนี่ยประมาณ 6 ถึง 8 ดอกเลยนะคะ ช่อนี้มี 8 ดอกเลย แต่ก็ทยอยบานทีละนิดทีละนิด นิยมปลูกมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ โดยเฉพาะสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่จะต้องเป็นดอกสีขาวเท่านั้นนะคะ คิดว่าน่าจะมีหลายสี แต่ว่าที่นิยมปลูกแล้วก็เป็นสิริมงคลกับบ้านเนี่ย จะเป็นสีขาว สีขาวก็ตอนที่เขาตูมเนี่ยจะคล้ายๆกับดอกบัวนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนตูมเนี่ยจะคล้ายกับดอกบัวเลย แต่พอตอนบานแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ สวยงามแล้วก็มีกลิ่นหอมๆ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ว่านมหาบัวเนี่ย เขาจะปลูกไว้หน้าบ้าน คือมีความเป็นสิริมงคล ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงปัจจุบันก็ถามว่าหายากไหม ถ้าคนเล่นว่านก็จะรู้แหล่งที่ในการซื้อขายนะคะ พี่ปุ๋มก็จะมีขยายพันธุ์ขายด้วย ลักษณะหัวก็คือหัวเล็กก็จะไม่แพงอะค่ะ เลี้ยงไว้แป๊บนึงก็จะขยายละ 3-4 เดือนก็ใบแตกพอถ้าต้นมันโตมันก็จะขยายหัวเร็วมาก อย่างกระถางเนี้ยนะคะ คุณแม่พี่ปุ๋มเนี่ยขยายไปปีที่แล้ว เหลือไว้แค่2หัว ซึ่งเป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ตอนนี้เต็มอีกแล้ว แล้วก็เป็นเทศกาลของเขาที่เขาจะออกดอกในเดือนเมษายน พฤษภาคม เมื่อวานนี้ได้รับฝนชุ่มฉ่ำ วันนี้บานแบบสวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะนะคะ ช่อดอกของเขาก็สวยงาม แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อพี่ปุ๋มได้นะคะ มีหัวเล็กหัวใหญ่ตามขนาดนะคะ สวยงามนะคะ มีกลิ่นหอมแล้วก็เป็นมงคล งวดนี้รวย งวดนี้รวย ยังไงขอฝาก เพื่อนๆ ที่ชื่นชอบตระกูลว่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ปุ๋มด้วยนะคะ จากสวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มจ้า เอาของสวยงามมาฝากแต่เช้าเลย โอเค บ๊ายบาย